สวัสดีครับ เริ่มต้นเดือนใหม่มาพบกับการอัปเดตฟิกเกอร์ที่วางจำหน่ายในช่วงนี้กันอีกเช่นเคยนะครับ มาดูที่ชุดแรกครับ งานจากเรื่อง One Piece กับ One Piece ชุด G&G Boa Hancock งานซีรีส์ GG จะเน้นที่สาวๆ จากการ์ตูนดังเรื่องต่างๆนะครับ ส่วนในรอบนี้จะเป็นตัวของ Boa Hancock ที่มากับชุดเก่งของเธอ กับท่าโพสแนวเซ็กซี่เล็กน้อยนะครับ มีสีด้วยกัน2สีก็คือสีแดงและสีม่วง ตัวโบอาเนี่ยจะออกสีหน้าในการมองจิกตาลงมาเล็กน้อยครับทำให้หน้าดูเฉี่ยวคม ต่างหูทั้งคู่เนี่ยจะลงสีทองที่ดูเด่นออกมา มีลวดลายของงูในส่วนของกระโปรงและแขนเสื้อนะครับ สำหรับความสูงตัวนี้จะอยู่ที่ 25 เซนติเมตร งานต่อมาครับกับโรบินจากชุด One Piece DXF The Grand Line Lady Wano Kuni Volume 2 นะครับ ซีรีส์ที่จะเน้นตัวละครผู้หญิงเป็นหลักครับ โดยโรบินจะมาในชุดกิโมโนสีดำ มีลวดลายที่ดูโดดเด่นนะครับ จะเป็นคาแรคเตอร์ในช่วงที่โรบินเนี่ยทำการแฝงตัวอยู่ในวาโนคุนิ ปกติโครงหน้าของโรบินก็สวยอยู่แล้วนะครับ พอเป็นฟิกที่แต่งหน้าสไตล์ญี่ปุ่นเนี่ยทำให้ตัวฟิกเกอร์ดูสวยมากขึ้นไปอีก ลายบนกิโมโนจะเน้นเป็นลายดอกไม้ที่มีโทนสีขาวตัดกับสีแดงครับ และคาดผ่าด้วยสีม่วง สำหรับใครที่ตามงาน DXF ซีรีส์นี้อยู่ก็เตรียมรอเก็บกันได้เลยครับ ส่วนสูงของโรบินเนี่ยจะอยู่ที่ 17 เซนติเมตร งานชุดต่อมาครับ One Piece Treasure Cruise World Journey Volume 5 ครับ ฟินิกซ์มาโก้ที่มาในชุดอย่างเท่เลยครับ ตัวมาโก้เนี่ยจะใส่สูทสีดำสนิทตัดกับเสื้อกั๊กด้านในที่เป็นสีน้ำตาลครับ พร้อมกับมีผ้าพันคอสีฟ้าที่เด่นออกมา ตัวมาโก้เนี่ยจะโพสท่าเหมือนกับมาถ่ายแบบแฟชั่นเลยครับ ส่วนสูงของมาโก้จะอยู่ที่ 23 เซนติเมตร มาดูอีกตัวจากชุดเดียวกันครับกับโปรโตกัส DS เอสใส่ชุดมาที่ดูเท่ไม่น้อยหน้ามาโก้เลยนะครับ กับชุดสูทสีน้ำตาลตัดกับสีแดงและสีขาว พร้อมกับมีเสื้อคลุมด้านนอกที่เป็นสีน้ำตาลอ่อนครับ เจ้าตัวมาพร้อมกับปืนลูกโม่ด้วยครับ ให้อารมณ์เหมือนกับหนังสไตล์นักสืบเลยนะครับ ถ้านำตัวเอสมาวางคู่กับมาโก้ในชุดนี้ครับรับรองว่าเท่สุดๆไปเลยครับ ส่วนสูงตัวนี้จะอยู่ที่ 22 เซนติเมตรนะครับ มาที่งานตัวสุดท้ายของวันพีซกันครับ กับ Figuarts Zero Acta Battle Boa Hancock Summit Battle นะครับ โบอาจะมาในท่าโพสการหมุนตัวเตะครับ ที่เราจะเห็นเธอใช้บ่อยๆในการต่อสู้ การจัดท่าเลี้ยวขาตอนเตะที่ดูสวยงาม ตัวชุดและทรงผมเราจะเห็นได้เลยว่ามีการปลิวสะบัดไปตามแรงลมนะครับสำหรับตรงผิวหนังที่เป็นส่วนด้านเช่นตรงข้อศอกและหัวเข่าเนี่ย ก็จะเห็นสีผิวที่ถูกไล่โทนออกมาให้ดูเข้มขึ้นนะครับ ในส่วนของเอฟเฟกต์เพิ่มเติมจะมี part ใส่โทนสีม่วงครับ ที่มีลักษณะเป็นเกลียวคลื่นหมุน ไล่จากส่วนฐานขึ้นมาเป็นคลื่นรอบตัวจนถึงในส่วนของปลายขาที่โบอาเตะขึ้นไปนะครับ อีกทั้งยังมีเอฟเฟกต์เศษฝุ่นและก้อนหินที่ลอยตามขึ้นมาด้วย ให้อารมณ์การเตะที่ดูรุนแรงนะครับสำหรับราคาตัวนี้จะอยู่ที่ 6,380 เยน เอเพโตงาน Sword Art Online Clear Materia อีกตัวนะครับ ในชุด Sleeping Version ซึ่งก่อนหน้านี้จะมีวางจำหน่ายเป็นตัวของอาสึนะกันไปแล้ว ตอนนี้ถึงเวลาของอลิสกันบ้างครับ โดยเธอจะมาในชุดนอนสีน้ำเงินครับ พร้อมกับหน้าตาที่ดูเศร้าเหมือนว่ากำลังนอนคิดถึงใครบางคนอยู่ สีชุดจะดูเป็นสีน้ำเงินแบบเงาๆหน่อยนะครับ กับถุงน่องยาวสีน้ำเงินสำหรับฟิกตัวนี้จะมีความยาวอยู่ที่ 21 เซนติเมตรครับ มาถึงงานจากเกมดังกันครับกับ Monster Hunter ในชุด SHMonsterArts Real Lost นะครับ มังกรตัวเด่นจากเกมนี้ครับ การลงสีตัวเนี่ยถือว่าทำมาได้ดีเลยนะครับ มีการไล่สีในส่วนต่างๆที่ละเอียดทั้งส่วนของกรงเล็บ ปีกและผิวหนัง ถ้าเรามาดูผิวหนังใกล้ๆเนี่ย เราจะเห็นรายละเอียดของรอยย่นและผิวมังกรได้อย่างชัดเจนนะครับ เวลากางปีกออกมาจะมีลวดลายของไฟที่อยู่ที่ปีกด้วยนะครับ สำหรับเจ้าตัว Riolros เนี่ยจะมีข้อต่อที่ขยับได้หลายส่วนด้วยกัน ทั้งในส่วนของปาก ตัวปีกที่หุบและกางออกมาได้ ส่วนของขากรงเล็บและหาง เราก็สามารถที่จะขยับข้อต่อแต่ละชิ้นได้ทำให้เปลี่ยนท่าโพสได้หลายแบบนะครับ สำหรับชุดนี้ยังมีตัว Action Base ไว้ใช้สำหรับตั้งตัว Riolros ในท่าโฉบบินลงมาได้ด้วยครับ ตอนเก็บปีกจะมีความกว้างประมาณ 30 เซนนะครับ ส่วนตอนกางปีกเนี่ยจะกว้างอยู่ที่ 40 เซนติเมตร ราคาตัวนี้จะอยู่ที่ 13,200 เยนครับ มาที่งานไฮไลท์ของคลิปนี้กันครับ กับ Ichiban Kuji ของเรื่อง Re:Zero ในชุด The Story is to be continued นะครับ โดยชุดนี้จะมีความพิเศษอย่างหนึ่งเข้ามาด้วยนะครับ จะเป็นงานของ Art Scale โดยรางวัล A จะเป็นเลม Art Scale Figure นะครับ เลมจะมาในชุด maid ประจำตัวกับสเกลงานที่มีแค่ตรงส่วนบน เลมมีสีหน้ายิ้มเล็กน้อยกับดวงตาที่โตสดใสครับ ส่วนหัวเนี่ยสามารถที่จะหมุนไปทางซ้ายและขวาได้ สำหรับเราไว้เปลี่ยนมุมมองในการตั้งโชว์นะครับ งานตัวนี้จะมีส่วนสูงอยู่ที่ 21 เซนติเมตร รางวัล B กับฟิกเกอร์เอมิเลีย ที่เอมิเลียเนี่ยจะมาในชุดเต็มยศของเธอครับ มีการลงสีฟิกเกอร์ที่ดู soft หน่อยเน้นเป็นโทนสีม่วงอ่อนตัดกับสีม่วงเข้มนะครับ ตัวเอมิเลียจะถือคริสตัลใสไว้บนมือนะครับ พร้อมกับผมที่ปลิวไปทางด้านข้าง ฟิกเกอร์ตัวนี้ดูแลให้ความรู้สึกที่ละมุนมากๆครับ ส่วนความสูงจะอยู่ที่ 19 เซนติเมตรครับ รางวัล C จะเป็นเบียทิกนะครับ บรรณารักษ์ประจำห้องสมุดต้องห้าม ซึ่งเรื่องราวของเธอบางส่วนจะถูกเปิดเผยในอนิเมะซีซั่น2นี้เองครับ เบียทิกจะแต่งตัวในสไตล์โลลิต้า เน้นโทนสีม่วงเข้ม ปลายโลผมทั้งสองข้างจะเป็นเนื้อแบบใสนะครับ มีมงกุฎขนาดเล็กประดับอยู่บนหัว ในมือซ้ายของเธอจะถือพระวรสารครับ เป็นสิ่งที่ช่วยชี้นำสิ่งต่างๆให้กับตัวเธอนะครับ ส่วนสูงของเบียทิกจะอยู่ที่ 16 เซนติเมตร รางวัล G จะเป็นโชโกโกะฟิกเกอร์นะครับ รวมตัวละครสาวๆทั้งหน้าเก่าและหน้าใหม่ มาในแบบไซส์น่ารักครับ ตัวสูงอยู่ที่ 4.5 เซนติเมตรเท่านั้น ในส่วนของรางวัล Last One จะเป็นเลม Art Scale เหมือนกันครับ คราวนี้เลมจะมาในสีหน้าที่ยิ้มแย้มกว่าเดิมครับ พร้อมเพิ่มในส่วนของหูแมวเข้ามาด้วย โดยจะสูงที่ 21 เซนติเมตรเท่านั้น ส่วนในปีหน้าจะมีงาน Art Scale ในส่วนของตัวแรมพี่สาวของเธอมาด้วยครับ ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่กำลังสะสมฟิกเกอร์จากอนิเมะเรื่องต่างๆ สามารถเข้ามาชมงานที่กลุ่มของเราได้นะครับ เพียงแค่เข้า Facebook และพิมพ์ว่าประมูลของเล่นจากญี่ปุ่นพระนคร Toy Auction นะครับ หรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ โดยในกลุ่มเนี่ยจะมีการประมูลฟิกเกอร์จากญี่ปุ่นมากกว่า100รายการทุกวันนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ